อันนี้เป็นดาวเรืองของเรานะคะ เนี่ยเราปลูกพืช ไร่ผลผสมก็เหมือน เกษตรผสมผสานนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยจะสวยงามมากเลย เห็นไหมเอ่ย เราไม่ใช่ว่าปลูกแต่ฝรั่งอย่างเดียวนะคะ เราปลูกตัวนี้ด้วยมันจะเป็นรายได้เสริมของเรานะคะ ตรงนี้เราต้องได้รดน้ำแล้วตรงนี้อีกสัก ยิงตัวนี้อีกสักสองชั่วโมงก่อนเราจะมายิงตรงนี้ รดน้ำอันนี้ด้วยไงคะเนี่ย สวยงามมากเลย แล้วรอบนี้มันก็ดกจริงๆเลยนะทุกคนดกมาก ดกจนแบบ เนี่ยอันเนี้ยเราห่อไม่ทันมันไม่เห็น แบบเนี้ยเราต้องทิ้งไปนะคะเราห่อไม่ได้นะคะ เห็นไหมเห็นจุดมันไหม เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะมันจะลายโตขึ้นมันลายเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย ถ้ามันออกเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะเป็นยี่สิบเนี่ย เอาไว้แค่สองลูกพอนะคะกิ่งนี้เป็นยี่สิบเนี่ยเอาแค่สองลูกอันนี้ก็ลูกหนึ่ง อันนี้ก็ลูกหนึ่ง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 นะคะ เราไม่ต้องไปห่อไว้เยอะขนาดนั้นนะคะเพราะว่ามันจะกิ่งมันจะหักนะคะ แล้วมันดกจัดแล้วมันก็จะลูกเล็ก มันจะไม่ลูกโตมันจะควบคุมไม่ได้แบบสามลูกกิโลหรือสองลูกกิโลอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเอากิ่งเนี่ยเราไว้แค่ลูกเดียวหกลูกเนี่ยเอาไว้ลูกเดียวนะคะ อันนี้ลูกเดียวเนี่ยแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดมันดกมาก เราก็ต้องใส่ปุ๋ยทุกสิบวันนะคะ ดูได้เลยนะคะดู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  มันดกจริงๆรอบเนี้ย ดกมากนะคะ การที่เราปลูกพืชแบบเนี้ย มันจะทำให้เราอยู่รอดไง เราจะปลูกแต่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะคะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เราต้องปลูกแบบนี้นะคะ เราต้องปลูกพืชอย่างอื่นมาเสริมแล้วก็มาดึงกัน เพราะว่าจะได้มีรายได้ที่อยู่ตัวนะคะ นี่เลย อ่ะไปดู นั้นมามาดูตรงนี้นะคะตรงนี้แหละที่เราจะเด็ดยอดตัดยอดวันนี้ นะคะ เราจะตัดยอดตรงนี้นะคะนี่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 เห็นไหม เราจะตัดยอดตรงนี้นะคะแบบนี้นะคะ เนี่ยมันเป็นโรคใบหยิกๆเห็นไหมคะเนี่ยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ฉีดยาโรคไง ตัดออกตัดออกแบบนี้นะคะเด็ดออก เรามีกรรไกรอยู่เดี๋ยว ตัดออก รดน้ำไปด้วย ตัดยอดไปด้วยป่านี้ต้องตัดค่ะตัด ยังไม่ได้ตัดป่าเนี้ย ก็ต้องตัดออกนะคะตัดออกแบบนี้นะคะ เห็นดอกมันไหมคะ นี่ไง ออกดอกมากเลยนะคะ และในนี้มันก็จะมี อะไรดูเอ่ยดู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  อันนี้เราจะปลูกเป็นต้นดาวเรืองนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เราจะปลูกดาวเรืองใส่ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดยอดฝรั่งแล้วก็จะมาห่อให้ดูด้วยนะคะ นะคะนะคะ แบบนี้เราตัดออกได้นะคะ เราแต่งยอดมันให้มัน ออก ออกดอกยิ่งกว่าเดิมอีกเนี่ยเราจะตัดออกนะคะ แบบนี้เราตัดออกได้นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ เพราะว่า ลูกของมันเนี่ย มันจะออกช่วงนี้นะคะ ดู เห็นไหมเอ่ยเนี่ย แล้วรอบเนี้ยน่ะเราใส่ใส่ปุ๋ยเป็นตัว เราใส่ปุ๋ยเป็นตัว สิบสี่ สี่ สี่ แล้วก็สูตรสิบห้านะคะ ก็ทำให้มัน ลูกไม่ฝ่อ ดีเกินคาดรอบเนี้ย ดีมาก นี่นะคะ ดูได้เลยนะคะ เราจะปลูกเป็นพืช พืชไร่ส่วนผสมนะคะ ดู มันจะเป็นดาวเรืองนะคะ ข้างๆเนี่ย ตอนนี้มันยังต้นเล็กอยู่ อีกหน่อยมันโตขึ้นมันก็จะเห็นเยอะกว่านี้นะคะ ดูสองข้างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ สวยงามมากนะคะ นี่ เห็นไหม นี่ ก็อยากจะชวนชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ ก็ต้องทำเหมือนสวนเรานะคะ ถึงจะอยู่รอดนะคะ นี่เห็นไหม เนี่ย เราปลูกฝรั่งอาจจะมีดอกไม้ด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะได้ทั้งสองอย่างนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตัดออกนะคะ ไม่ต้องห่วงว่า เออ ถ้าตัดยอดไปแล้ว แล้วลูกลูกมันจะเกิดตรงไหน เห็นไหมคะ มันจะเกิดตรงนี้ช่วงนี้นะคะ ดูดูนี่ เห็นไหมเอ่ย ถึงเราจะจะตัดเด็ดตรงนี้ แล้วมันก็จะออกช่วงนี้นะคะ คือการตัดยอดมันให้มัน แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเยอะๆ โอ้ อันนี้อะไรกินนะ อืม ลืมห่อ เปิดมาแล้วลืมห่อมาแล้วเนาะ กรอบหวาน ดูได้เลยนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม นี่ ปลา แต่มันก็ไม่เป็นไร นะคะ เห็นไหม เป็นสิบกิ่งยี่สิบกิ่งมันจะมีทุกกิ่งแล้วเราไว้กิ่งละลูกพอนะคะ เนี่ยมันมันมันเยอะขนาดเนี้ยเห็นไหมคะเป็นเป็นยี่สิบลูกอะกิ่งเนี้ยเอาไว้แค่สองลูกพอแล้วลูกมันจะได้โตนะคะถ้าเกิดเอาไว้เยอะกว่านี้มันจะไม่โตนะคะ เราควบคุมแบบจะให้ได้สองลูกกิโลสามลูกกิโลเราต้องทำแบบนี้นะคะ นี่ จะดูตรงนี้ เนี่ยแบบเนี้ยมันออกมาอย่างเงี้ยเราตัดออกได้นะคะเนี่ย ดูลูกนี้ก่อน ถ้าเกิดถุงกระดาษมันบางไปมันก็แบบนี้เห็นไหมคะ มันจะโดนแบบ โดนแดด แต่เราก็ ห่อใหม่ก็ได้ <laughs> ห่อใหม่ บางทีถุงมัน มันบังแดดไม่ได้มันหลุดออกแล้วก็ เราเห็นแล้วก็ห่อใหม่นะคะ จะให้ดูตรงลูกนี้ ว่ามันขาวแค่ไหนนะคะ สะดวกรวดเร็วในการห่อ ถ้าใช้ถุงแบบของเรา นะคะ มันจะโอเคมาก ถ้าเกิดใช้ถุงติดกระดาษแบบนี้นะคะ ถุงติดกระดาษมันมันสะดวกสบายง่าย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่ามันห่อง่ายไงเดี๋ยวดูดูลูกนี้จะห่อให้ดู เนี่ยเราสามารถตัดออกได้แบบเนี้ยเนี่ยตัดออกเลยเนี่ย ให้มันแตกขึ้นมาใหม่นะคะนี่ เราก็ยุรู้อยู่ว่าระดับระดับของการที่มัน ที่มันออกดอกอะมันจะออกช่วงไหนเรารู้นะคะ เนี่ย มันก็ไม่เสียหาย ลายนิดๆก็เอาได้อยู่ เราห่อไว้เอาไว้ขายตลาดนัดอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นถุงของเรานะคะแล้วก็ใส่สวมเข้าไป นี่คือการเก็บรายละเอียดเราจะไม่ให้มันเหลือแม้แต่ลูกเดียวอะไรเงี้ย ดูได้เลยนะคะรอบนี้มันจะดกมากเลยเห็นไหมทุกคน ดกมาก แล้วก็เราก็ทดสอบเนี่ยนั่นแหละว่าเราต้องใส่ปุ๋ยยังไงใส่ปุ๋ยอะไรมันถึงจะลูกไม่ฝ่ออะไรเงี้ย บางทีมันมันฝ่อหมดเลยนะมันไม่ติดแบบนี้นะมันจะร่วงหมดเลยถ้าเกิดเราตอนนั้นน่าจะเป็นใส่สี่สิบหกศูนย์ศูนย์กับสิบหกยี่สิบศูนย์ มันร่วงหมดอะแต่นี่มันไม่ร่วงเลยดีมากเลยอะ เห็นไหมคะ ดูได้เลยนะคะ แล้วบรรยากาศมากเลยนะที่สวนเรา เนี่ยเห็นไหมคะเราจะปลูกพืชแบบนี้นะคะ เป็นดาวเรืองนะคะ อันนี้คือรายได้เสริมของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ นี่เลย ประทับใจมากนะคะ นี่ นี่นะคะ น้ำส้มข้วนไม้ ที่เราขายอยู่ตอนนี้นะคะนี่นะคะ เราจะผสมใส่ป๊อกๆแบบนี้นะคะก่อนก่อนห่อทุกลูกเราต้องฉีดทุกลูกนะคะ พูดตามจริงแล้วมันก็ไม่ช้านะเพราะว่าถุงติดกระดาษของเรามันสำเร็จรูปอยู่แล้วไง คือเวลาเราฉีดป๊อกๆเข้าไปเนี่ยเราก็ห่อได้เลยนะคะเนาะ นี่เลยถ้าเกิดท่านใดสนใจน้ำส้มข้นไม้นะมีนะคะมีอยู่ เราเหลือแต่เราติดสติกเกอร์แล้วก็พร้อมส่งได้แล้วนะคะขวดละห้าสิบบาทขวดละสี่ร้อยซีซีนะคะ แล้วคราวนี้ ท่านใดซื้อสามขวดขึ้นไปมีบริการส่งฟรีนะคะ